สวัสดีค่ะ ใครที่ว่าร้านแพร VIP hair cut มายังไงนะคะ นี่เลยมาไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากนี่เลยค่ะ รถไฟฟ้าสายเขียว รถไฟฟ้าคูคตแล้วนะคะ รถไฟฟ้าลำลูกกาเรานี่เอง แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนมากจะมีแต่ทางตรงทั้งนั้นเลย เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาเจอปั๊มแรกกันนะคะ ก็คือปั๊มปตท แอบบอกด้วยนะว่าปั๊มนี้มี KFC ด้วย แล้วก็ต่อมาค่ะ เราก็จะมาเจอนี่เลยสุกี้ตี๋น้อยที่ทุกคนชอบกินนะคะ อร่อยมาก เสร็จแล้วก็เราก็จะเจอโรงเรียนผ่องสุวรรณค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเข้าซอยเปียนนท์กันละ นี่เลยค่ะ เข้าซอยเปียนนท์แล้วใกล้จะถึงแล้วค่ะ อีกนิดเดียวเอง เราก็ตรงเข้ามานะคะ ตรงมาเลยค่ะ เราก็จะเจอซอยทหารบก 3 จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวสีเขียวข้างหน้านี้นะคะ แล้วเราก็เลี้ยวขวาเลย นี่แหละค่ะ ถึงแล้วร้านแพร VIP hair cut ใครที่บอกมายากมาไม่ยากนะ อยู่ใกล้ๆเองนะคะ อยู่แค่ต้นซอย และนี่ก็คือบรรยากาศภายในนะคะ ลูกค้าร้านโล่งสะอาดค่ะ ลูกค้ามาใช้บริการกันได้เยอะๆเลยนะ